การที่คุณผ่านมาเห็นคลิปนี้พี่หมอน้ำหวานเชื่อเหลือเกินว่าคุณมีบุญสัมพันธ์กับไพ่ชุดนี้นะคะ และไพ่ชุดนี้เลือกคุณนะคะ เพราะฉะนั้นใครผ่านมาเห็นแล้วนะคะ คลิปนี้พี่หมอฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานดีๆไป มาดูกันพลังงานของไพ่อยากบอกสิ่งใดกับคุณในวันนี้นะคะ เดี๋ยวพี่หมอจะเลือกไพ่ให้3ใบ มาดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ พลังงานของไพ่อยากบอกสิ่งใดกับคุณนะคะ ไพ่บอกแบบนี้ว้าวไพ่ The Star ค่ะ คุณคาดหวังหรือตั้งใจปรารถนาเป็นไพ่แห่งความหวังเป็นไพ่ The Star นะคะ Eight of the Pentacle ความสำเร็จทางด้านการเงิน บางคนก็อยากปลดล็อกเรื่องหนี้สิน บางคนก็รอเงินก้อนใหญ่ก้อนโตจะสำเร็จนะคะ บางคนก็อยากมีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโต บางคนมีหนี้สินอยู่อยากให้ปลดหนี้และหนี้สินนี้หมดไปนะคะ แล้วก็ขึ้นไพ่ The Hierophant นะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเป็นการบนบานศาลกล่าวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้เรื่องการเงินนะคะ บอกเลยว่า คุณขอพรเรื่องใดอยู่ที่พี่หมอพูดไปนะคะ คุณจะสำเร็จดั่งใจปรารถนาที่คุณอยากจะได้รับผลความสำเร็จนั้นนะคะ บอกเลยเรื่องดีๆทางการเงินจะเกิดขึ้นกับคุณได้ปลดหนี้รอเงินก้อนใหญ่ได้นะคะ แล้วก็แก้ไขปัญหาเรื่องการเงินสำเร็จและมีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณนะคะ ผ่านไปเห็นคลิปนี้แล้วรับพลังงานดีๆนี้ไปแล้วขอให้คุณโชคดีค่ะ